สวัสดีจ้าพี่น้อง อ้าจะมาลงผักลมแนวมาเนี่ย นี่ หมองคั่วนะพี่น้อง ย่าแพมาเตรียมไว้แล้ว อืมคั่วกับย่า ขังแดดก่อนนะคะ เขาเจ้าไปเอาอีหยังมาเนี่ย
ผู้ว่าเขามาอย่างล่ะเขาเฮ็ดผู้น่ะเขาลุกไปตอนบ่ายก่อนมันเต้นเขาเอาไปกลางอยู่
โอ้ เห็นยังใส่งานอยู่กันเลยว่าท่านได้ไปเอา
ติดติด
มื้อเช้าเขาไปเอาอีหยังเนี่ย
ฮะ
เอาแต่อันนี้บ่
เอาพวกกล้วยนี่แหละถ้าเอากล้วยถ้าเอากล้วยอันกล้วยไปแซ่บจะเอากล้วยมาบ่ เขาไปเดินที่เป็นพวกร้อนอย่างอยู่
อบรมฝุ่นอะไรสักอย่างนี่แหละ
คุณยังไง
ฝุ่น เอ็ม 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 อหย่างนี่แหละ
แล้วเขาอันก็เลยยากขาเต้นพวก
ไปนนไปรณรงค์บ่
เออรณรงค์พวกเต้นอันพวกอันที่เขาจัดสรรเต้นให้เขาบัดบ่อยู่ เขาไปเดินหมด
อืม
คุณเอเอเอ็มเอ็มอีหยังล่ะให้เอิ้นยากผู้ยากกัน
เออ มาที่นี่อาผู้ก็กำลังไปขอใส่เสียงวันที่หก มีแค่พายางไปเบิ่งข้างหน้าว่ามีหยังเนี่ย เมื่อคืนนี่ก็ ไปส่งน้องมะนากลับมา เกือบตีสามแล้วพี่น้อง เอารถผู้ใดจอด อ๋อเมื่อเช้าก็ไปเอาโต๊ะเอาอันนี้มาไว้ส่วนหนึ่ง ในอีกส่วนหนึ่งก็คือเขายังใส่งานอยู่คือว่านะพี่น้อง กสิกลางอยู่หม้องนี้พี่น้อง แถบเนี้ยสองเต็นท์ สามเต็นท์ มาทางตรงนี้ทางตรงนี้สองแล้วก็ทางนอนไปเฮือนอาผู้มานี่นะหนึ่งเต็นท์เพราะน้องมะนาวบ่อยากให้มันบังหน้าบ้านเนาะ ที่แรกว่าจะตั้งตรงนี้สองแล้วก็ไปโซนตรงนู้นแล้วก็ไปโซนนู้น มะนาวว่าบ่อยากให้บังหน้าบ้านว่าซั่นลองตั้งหม้องนี้เบิ่งดูตั้งได้บ่ว่าซั่น พ่อปอก็เลยมาตั้งมาเฮ็ดก็เลยว่าเออได้อยู่ก็เลย เมื่อวานนี่ให้เพิ่นมาเบิ่งมา บีบงานกะ ตั้งเต็นท์หม้องนี้หม้องนี้ก็สิเป็น จัดสถานที่ถ่ายรูปอะไรประมาณนี้ เขาเอิ้นว่าอิหยัง ว่าให้คนมาจัดดอกไม้จัดอิหยังนะ น้ำก็มาส่งแล้วพี่น้องเมื่อวานนี้ เอาเป็นขวดเล็ก คันขวดใหญ่หลายอย่างมันบ่เบิด แต่ว่าอันนี้ย่าสั่งมานี่ ย่าสั่งมาหกสิบแพ็คก่อนหรือเปล่า เพราะว่า เดี๋ยวอ้ายเราจะเอามาส่งอีก สี่สิบกว่าแพ็ค ล้มคักล้มแน่เออโอ้ยได้สิล้ม
ไปจับมันไก่มันก็ถือไฟนี่ แม่ยัน
รถกระต้นมาแม่จอดนี่นะ ไม่รถผู้ใด โอ้แปลว่าไปพร้อมกันเลย มื้อนี้ก็ไปขอใส่เสียงกับสิเป็นกางเต็นท์กับขนถ้วยขนชามเนาะพี่น้องมื้ออื่นก็สิเป็น มื้อ มื้ออื่นนี่ไปซื้อของบ่ย่า หรือว่าวันที่ห้า
อ๋อมันที่หาพุ่น
มื้ออื่นนี่ไปหยังก็เห็นอาผู้ว่า
เฮ็ดหยังเขาไปซื้อบื้อนี่ก็ได้คือกันนั่นแหละแต่ว่าพันอยากไป
เห็นอาผู้ว่าจะไปซื้ออยู่อัน แมคโครบ่ของแมคโครหรืออิเออเออมื้ออื่นไปซื้อของพวกแมคโครหรืออิหยังนี่แหละแต่ว่าที่ห้าน่ะก็คือไปซื้อของสด
ไปดู บ่ไปดูก็บ่มีว่า
ต้องรอเบิ่ง
ขึ้นไปรุ่นน่ะเห็นบ่ป้องขาดขึ้นไปมัดน่ะ มันมีโต๊ะมัดอยู่ แล้วก็มีไม้ไผ่มากาบ ไปหาไม้ไผ่มากาบมัดน้ำ
ใกล้แล้วพี่น้องใกล้แล้วจันจ่อเข้ามาแล้วมื้อนี้ก็
ผูกจังซี่แล้วไปเอาไม้ไผ่มาผูก
วันที่สามแล้ว
ผูกเต้นกาบลงเต้น
ตื่นเต้นบ่พ่อพ่อแม่แม่พี่พี่ๆตื่นเต้นก็ ตื่นเต้นหรือมีความรู้สึกจั่งใดคอมเมนต์บอกแค่ใต้คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ให้เด้อ แต่ทางนี้ตื่นเต้น
โต๊ะโต๊ะ
แป๊บๆมาฮอดวันที่สามแล้ว อีกสองสามมื้อก็ห้าหก
เอาไม้ไผ่มาลูก ไม้ไผ่บุษยาสั้นมากจ้ะ ร่มถึงได้อยู่ดอกคำบอลไม้ไผ่มา
แม่แม่ที่เพิ่นสิมาร่วมขึ้นบ้านใหม่ลูกชายก็พร้อมเดินทางแล้ววันที่ห้า วันที่ห้าแคทก็ วันที่ห้าแคทก็ไปรับน้อง ช่วงแลงก็เห็นน้องว่า จะ <coughs> จะเล่นถึงคอนเสิร์ตแล้วก็ช่วงลำน่ะก็คือลาคุณครู เพื่อจะมาเตรียมงานเตรียมหยัง สำหรับพี่น้องจากคลิปนี้แค่ขออัปเดตส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า เดี๋ยวพ่อปอ หรือณลินเพิ่นไปอิหยังมาจั่งใดแหน่เดี๋ยวแคทอัปเดตให้เบิ่งอีกทีเนาะจ้ะเนาะ